สวัสดีครับ ผมไม่ไหวแล้ว คลิปนี้อยู่กับกฎหมายท้องถิ่น เรื่องระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ตัวกฎหมายมี หนึ่งร้อยสิบสี่ หน้า แต่ออกแค่ สองสาม ข้อ ผมจะคัดมาเฉพาะตัวที่คิดว่าน่าจะออก ถ้าออกนอกจากนี้ผมก็ทำคะแนนไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ถ้าใครอยากดูกฎหมายตัวเต็มก็สามารถดูหาใน Google ได้เลยนะครับ ตามชื่อกฎหมายเลย งานสารบรรณคืออะไร งานสารบรรณคืองานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร มี หก อย่างนะครับ คือจัดทำ รับ ส่ง เก็บรักษา ยืม ทำลาย ผู้รักษาการคือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ให้มีอำนาจในการตีความและวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้ด้วย หนังสือราชการคืออะไร หนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการ มี ห้า อย่างคือ หนึ่ง หนังสือที่ไปมาระหว่างส่วนราชการ สอง หนังสือที่ส่วนราชการมีไว้ถึงหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือบุคคลภายนอก สาม หนังสือที่หน่วยงานที่ไม่ใช่ส่วนราชการมีถึงส่วนราชการ สี่ เอกสารที่ทางราชการทำขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักฐาน ห้า เอกสารทางราชการที่จัดทำขึ้นตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับ และหนังสือตามกฎหมายนี้นะครับมี หก ชนิดคือ หนึ่ง หนังสือภายนอก สอง หนังสือภายใน สาม หนังสือประทับตา สี่ หนังสือสั่งการ ห้า หนังสือประชาสัมพันธ์ หก หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการนะครับ ซึ่งเราจะมาเจาะทีละหนังสือว่ามันคืออะไรบ้าง หนึ่ง หนังสือภายนอกคือหนังสือที่ติดเอาไว้ติดต่อราชการแบบพิธี ก็คือติดต่อในส่วนงาน หรือติดต่อระหว่างหน่วยงานอื่นกับบุคคลภายนอก โดยใช้ตาคุดนะครับ เอาใหม่เขาเรียกกระดาษตาคุด สอง หนังสือภายใน เป็นหนังสือที่ติดต่อราชการที่เป็นพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอก ที่ติดต่อกันภายในภายในกระทรวงนะครับ โดยใช้กระดาษบันทึกข้อความ กระดาษนี้ไม่มีตาคุดนะครับ สาม หนังสือประทับตา เป็นหนังสือที่ใช้ประทับตาแทนการลงชื่อของหัวหน้าระดับกรมขึ้นไป โดยใช้หัวหน้าระดับกองหรือผู้ได้รับมอบหมาย จากหัวหน้าระดับกรมขึ้นไป เป็นผู้รับผิดชอบในการลงชื่อย่อกำกับตา หนังสือนี้ใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ไม่สำคัญ และหนังสือประทับตานะครับ ใช้กระดาษตาคุด สีนะครับ หนังสือสั่งการ มี สาม ชนิด ได้แก่คำสั่ง ระเบียบ และข้อบังคับ โดยมีคีย์จำนะครับ คำสั่งคือหนังสือที่สั่งการโดยชอบด้วยกฎหมาย ใช้กระดาษตาคุด สอง ระเบียบ คือหนังสือที่วางไว้ โดยจะใช้อำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้ ใช้กระดาษตาคุด สาม ข้อบังคับ คือข้อความที่ผู้มีอำนาจกำหนดให้ใช้ โดยจะอาศัยอำนาจของกฎหมาย ใช้กระดาษตาคุด ห้า หนังสือประชาสัมพันธ์ มี สาม ชนิด ได้แก่ ประกาศ แถลงการณ์ และข่าว ประกาศ คือบรรดาข้อความที่ทางราชการประกาศหรือชี้แจงให้ทราบ ใช้กระดาษตาคุด สอง แถลงการณ์ บรรดาข้อความที่ทางราชการแถลงไว้เพื่อทำความเข้าใจในกิจการราชการ ใช้กระดาษตาคุด สาม นะครับ ข่าว คือบรรดาข้อความที่ทางราชการเห็นสมควรให้เผยแพร่ให้ทราบ ไม่มีกระดาษตาคุดนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ หนังสือที่เจ้าหน้าที่จะทำขึ้น หรือรับไว้เป็นหลักฐานมีสี่ชนิดได้แก่หนังสือรับรอง รายงานการประชุม บันทึก และหนังสืออื่น ในส่วนของบทเบ็ดเตล็ด หนึ่ง หนังสือที่ต้องปฏิบัติให้เร็วกว่าปกติมีสามประเภท อันนี้เรียงนะครับ ข้อสอบบางทีมันถามเรียงด้วย หนึ่ง ด่วนที่สุด สอง ด่วนมาก สาม ด่วน โดยให้ระบุชั้นความเร็วด้วยอักษรสีแดง ด้วยตัวพิมพ์โป้ง สิบสอง point ให้เห็นชัดเจนได้บนหนังสือและบนซอง ต่อมานะครับ หนังสือที่จัดทำขึ้นโดยปกติให้มีสำเนาคู่ฉบับ หนึ่งฉบับ และมีสำเนาเก็บไว้ที่หน่วยงานสารบรรณกลางหนึ่งฉบับ สำเนาคู่ฉบับคืออะไร คือสำเนาที่มีลายมือชื่อของผู้ร่าง ผู้พิมพ์ และผู้ตรวจ โดยให้ลงลายมือไว้ที่ข้างท้ายขอบขวาล่าง ต่อมานะครับ หนังสือเวียน คือหนังสือที่มีผู้รับจำนวนมาก มีใจความอย่างเดียวกัน ต่อมานะครับ การรับหนังสือ หนังสือรับคือหนังสือที่รับเข้ามาจากภายนอก มีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง จัดทำ เอ้ย จัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของหนังสือ สอง ประทับตราหนังสือ สาม ลงทะเบียนรับหนังสือ และ สี่ จัดแยกหนังสือนะครับ ต่อมาเรื่องการเก็บหนังสือ โดยปกติให้เก็บไว้ไม่ ไม่น้อยกว่า สิบ ปี เว้นแต่หนังสือต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง หนังสือที่ต้องเก็บสงวนเป็นความลับ สอง หนังสือที่เป็นหลักฐานทางอรรถคดี สาม หนังสือที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ พวกนี้จะมีกฎหมายโดยเฉพาะ ต่อมานะครับ หนังสือที่ได้ปฏิบัติงานเสร็จสิ้นแล้ว ให้เก็บไม่น้อยกว่า ห้า ปี ห้า หนังสือที่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญไม่มีความสำคัญ ให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ต่อมาเรื่องการยืมหนังสือ การยืมหนังสือระหว่างส่วนราชการ ผู้ยืมและผู้อนุญาตให้ยืมต้องเป็นหัวหน้าระดับกองขึ้นไป และการยืมหนังสือภายในส่วนราชการเดียวกัน ผู้ยืมและผู้อนุญาตต้องเป็นหัวหน้าส่วนระดับแผนกขึ้นไป เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ การทำลาย ผู้ที่มีอำนาจในการจัดทำแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายหนังสือคือหัวหน้าราชการระดับกรม ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าอยากดูกฎหมายฉบับเต็มสามารถพิมพ์ใน Google ตามชื่อกฎหมายได้